สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูป 8 นิ้วบวก4นิ้วค่ะ จะเป็นรุ่น 8325B ทางร้านนะคะ ยังแถมฟรีสายลำโพง 2 เมตรไปให้ลูกค้า 1 เส้น ตัวตู้ทำจากไม้พาร์ติเกิลหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ หน้าดอกของเขาจะสามารถกันน้ำได้ตัวตู้จะมีขอบกันกระแทกรอบด้านเลยนะคะ และยังแถมท่อลมไปให้ลูกค้าในตัวด้วยค่ะ หน้าดอกลำโพงเขาจะเป็นหน้าเรียบนะคะจำนวนวัตต์ 1,300 วัตต์กำลังขับ 900ถึง 1,800 วัตต์ ค่าโอห์ม4โอห์มความเร็ว 96 เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ จะกว้างอยู่ที่ 554มิลลิเมตรสูง 240มิลลิเมตรลึก 146มิลลิเมตรเดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
เสียงดังเบสกระหึ่มมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ